สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้เรามาที่น้ำตกพริ้วกันค่ะ อันนี้คือทางเข้าเนาะเดี๋ยวเราจะพากันไปเลยค่ะ ไปกันค่ะทุกคน เราต้องเดินนะคะ เตรียมร่มมาด้วย เพราะว่าที่นี่ฝนตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตก หยุดตกหยุดตกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ บัตรค่าเข้าผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาทค่ะ แล้วเราก็จะมาซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ ได้มาแล้ว ไปกันค่ะ นี่ทางเข้านะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย เดินไปอีกครึ่งกิโลก็มีรถด้วยนะคะ ค่าขึ้นคนละ10 บาท แต่เราอยากเดินดีกว่าเอาบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวเสียงได้ยินเสียงน้ำแล้วค่ะทุกคน เย็น เข้ามาก็เย็นเลย เดี๋ยวเราพาดูน้ำตรงนี้นะคะ ด้วยค่ะเดินด้วย เลย <laughs> ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นชั้นแรกเนาะ วันนี้ก็อยากเล่นน้ำแต่หนาวหนาวไงไม่รู้ ฝนตกตลอดเลยนะคะ ด่านแรกก็มีปลาด้วยนะคะ เหมือนน้ำตกเขาชะเมาเลย เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ เยอะมากเลยทุกคน ไปต่อน้ำใสอยู่นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ มีตรงขายข้าวด้วยนะคะ ถ้าใครหิวข้าวหิวน้ำ อันนี้น่าจะเป็นด่านที่2ปลาพวงนะคะ ปลาพวง ถามชื่อมาแล้ว ดูพระเอกของเราก็จะนั่งอย่างเดียวเลย <laughs> อันนี้เป็นแผนที่ของน้ำตกนะคะ ประมาณนี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกพริ้ว ตรงนี้มีสะพานเข้าไปชมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ระวังลื่นเนาะช่วงนี้ฝนตก ตรงนี้ก็มีปลาเหมือนกันนะคะ ระวัง น้ำแรงมากวันนี้ น้ำแรงมากทุกคน แต่ว่าคนเล่นก็ไม่ค่อยมีเนาะถ้าเล่นเนี่ยเหมาะเลยนะคะ ตรงนี้ มาได้นะช่วงนี้น้ำตกแรงน้ำเยอะค่ะ อันนี้ก็จะมีไปทางขวาก็ลานกางเต็นท์นะคะ เดินตรงไปก็จะเป็นน้ำตก ใกล้แล้วค่ะ เดินต่อไปค่ะ สวยมากเลย วันนี้ไม่มีแดดเลย นี่นะคะรถ10 บาทก็จะเป็นรถก๊อฟแบบนี้นั่งขึ้นไป มีห้องน้ำด้วยนะทุกคน สะดวกสบายมาก ห้องน้ำไม่ต้องแย่ง มีเป็น10ห้องเลย ชอบชอบชอบมาก เลิศอะ แล้วก็มีขายของขายน้ำ เลิศเลิศเลิศ อะไรคะ
หลวงพ่ออยู่นี่ก็ได้เนาะ
ทางขึ้นก็จะมีศาลเจ้าพ่อเขาสะบาป ตรงทางขึ้นเลย เราถึงน่าจะถึงแล้วค่ะ ขึ้นไปนิดนึงก็น้ำตกแล้ว ตอนนี้ฝนตกคนก็กำลังลงมานะคะ เราเดินต่อค่ะ มีทางขึ้นกับทางลงแบ่งคนละทางเลย มันเลิศนะคะ ค่ะ สวยมากเลยทุกคน อันนี้บันไดทางขึ้น อันนี้น้ำตก ฝนกำลังตกนะคะ วันนี้ก็ทางลงไปเล่นน้ำตกอีกทางหนึ่ง สูงเหมือนกันนะทุกคน ทางนี้ปลาตัวใหญ่มากเลย เห็นไหม มองไกลๆยังเห็นปลาเลยทุกคน ปลา ไปต่อค่ะ ถึงแล้วค่ะ เห็นน้ำตกไหมคะ เห็นแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปใกล้กัน เหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน นี่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะคะ นี่ทางขึ้น จะถึงแล้วค่ะ อันนี้ น่าจะเป็น จุมพลเจดีย์ค่ะอลงกรณ์เจดีย์โอเค เราต้องเดินอ้อมไปนี่ใช่ไหม โอ้ my god โบราณสถานนะคะ น่าจะมีอายุเก่ามาก ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว อันนี้ตรงจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวสูงสุด ถึงแล้ว ที่จริงเขาให้ลงไปข้างล่างแต่เราขึ้นมาดูจุดชมวิวก่อน อันนี้คือภาพรวมเนาะ สวยอยู่นะ สูงมากเลยทุกคน โอเค ถ้าใครอยากมาก็ตามมาได้นะคะ ที่น้ำตกพริ้วจังหวัดจันทบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ ตรงจุดชมวิวสูงสุดนะคะ
ต้องเชียร์ยาวว่าถ่ายหนูคนเดียวแล้วตอนเนี้ย